สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel น้องใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งช่องนะคะ นั่นก็คือร้าน Near Brandname ร้านกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองที่จะไม่ได้มาแค่ขายกระเป๋านะคะ แต่เราจะมาพูดคุยในเรื่องของแฟชั่น ความรู้ รวมไปถึงเทคนิคการดูและการเลือกกระเป๋าแบรนด์เนมให้ถูกใจและคุ้มค่าค่ะ สำหรับวันนี้เปิดตัวมา EP แรกนะคะ นั่นก็คือต้องมาแนะนำตัวกันก่อนนะคะ ค่ะ ชื่อบุ๋มนะคะ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะ ซึ่งทำงานประจำแล้วก็ทำร้านกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองออนไลน์ไปด้วยนะคะ จุดเริ่มต้นนะคะก็คือเป็นคนที่ชอบกระเป๋าแบรนด์เนมมากๆ เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ ก็พอได้ลองใช้นะคะ ก็เริ่มจะรู้สึกว่า ใบเดียวมันไม่จบจริงๆนะคะ นั่นก็คือ วงการแบรนด์เนมเข้าแล้วออกยากจริงๆนะคะคำว่าใบเดียวมันไม่จบเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเราซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกมากองไว้เต็มบ้านแบบนั้นไม่ใช่นะคะคำว่าใบเดียวไม่จบนั่นก็คือหมายถึงว่าเราซื้อมาแล้วก็ขายไปนะคะ ซื้อมาใช้ไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่า ไม่ชอบหรือว่าอยากได้แบบใหม่ ก็นำไปขายต่อมือสองแล้วก็ไปซื้อใบใหม่ที่อยากได้ ซึ่งใบใหม่ที่อยากได้ก็อาจจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองก็แล้วแต่ความสะดวกของเราค่ะ ซึ่งนี่ก็คือข้อดีของกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ นั่นก็คือสามารถขายต่อได้นั่นเองค่ะ บางคนนะคะใช้ไปสักพักไม่ชอบอาจจะไปขายต่อ อาจจะขาดทุนหรือบางคนอาจจะเท่าทุนนะคะ แต่จุดประสงค์ที่บุ๋มทำ YouTube Channel ช่องนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะอยากบอกเพื่อนๆว่าการซื้อขายกระเป๋าแบรนด์เนมนั้นสามารถทำกำไรได้ด้วยค่ะ ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ อาจจะสงสัยว่ากระเป๋าแบรนด์เนมมันจะได้กำไรได้ยังไงนะคะ ใบหนึ่งก็แพงเนาะหลายหมื่นบางใบเป็นแสนหรือว่าอาจจะหลายแสนนะคะ ซึ่งวันนี้บุ๋มจะมาเปิดความลับของกระเป๋าแบรนด์เนมให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ สมมุติว่าเพื่อนๆนะคะ ซื้อกระเป๋าแฟชั่นตามท้องตลาดทั่วๆไปมาใบหนึ่งนะคะ บุ๋มกล้าพูดได้เลยว่ากว่า 90 หรือว่าเกือบ 100% เนี่ยใบนั้นนะคะ แทบจะใช้ได้ไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะคะ เนื่องจากวัสดุของกระเป๋านั้นนะคะ อาจจะเป็นหนังแท้หนังเทียมหรือ PVC หรือเป็นผ้าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอใช้ไปสักพักนะคะ กระเป๋ามักจะมีปัญหาอย่างเช่น ยาแนวพังซิปหลุดซิปพังซิปแตกหรือว่า ผ้าขาดหรือว่าPVC แตกหนังลอกอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเพื่อนๆก็จะต้องซื้อใบใหม่ใช่ไหมคะ ในเวลาแค่ไม่กี่เดือนหรือไม่ถึงปี นี่ยังไม่รวมถึงบางคนที่ซื้อมาแล้วใช้แค่ครั้งสองครั้งแล้วก็กองไว้ในตู้นะคะ แล้วก็ซื้อใบใหม่ๆไปเรื่อย เพื่อนๆลองนึกดูนะคะว่าตั้งแต่เริ่มถือกระเป๋ามาเนี่ย ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเป็นสาวจนถึงวัยทำงานมาเนี่ย เราซื้อกระเป๋าไปแล้วกี่ใบ มูลค่ารวมๆแล้วเท่าไหร่ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่สามารถนับได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าต้องซื้อกระเป๋าจำนวนมากแน่ๆเลยถูกไหมคะ พอมาลองเทียบกับกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ บุ๋มจะยกตัวอย่างให้ดูสมมุติว่าเพื่อนๆซื้อหลุยส์ Speedy Band มาใบหนึ่งนะคะถอยมาจากช็อปเลยมือหนึ่งราคาประมาณ 48,000 นะคะ สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้กระเป๋าใบนี้แบบไม่เบื่อเลยคือใช้ประจำยังมีความชอบแล้วก็ใช้งานได้ถูกใจก็คือไม่คิดจะเปลี่ยนกระเป๋าเลย เชื่อไหมคะว่ากระเป๋าใบนี้จะใช้งานได้อย่างต่ำ10 ปี 10 ปีเลยนะคะกระเป๋าใบหนึ่งนะคะจะใช้งานได้10 ปีโดยที่อะไหล่ไม่พังหนังไม่ลอก อาจจะมีสีแบบเปลี่ยนบ้างนิดๆหน่อยๆตามอายุงานการใช้แต่ว่า ความคงเดิมของกระเป๋านะคะจะยังอยู่เนื่องจากว่าวัสดุเขาเป็นวัสดุที่ทนมากถ้าเป็นหนังก็จะเป็นหนังที่ทนมากหรือถ้าเป็นผ้าแคนวาสก็จะเป็นผ้าที่คงทนมากอะไหล่พวกซิปหรือว่า โซ่สายโซ่ต่างๆเนี่ยก็จะมีความคงทนจะลอกยากมากแล้วก็จะชำรุดยากมากนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้ไป10 ปีแล้วเนี่ยเพิ่งจะมาเบื่อตอน10 ปีกระเป๋าใบนั้นก็จะยังสามารถนำไปขายต่อได้ และที่สำคัญกว่านั้นนะคะสามารถขายได้กำไรด้วยค่ะงงไหมล่ะคะกระเป๋าบ้าอะไรใช้มาเป็น10 ปีแล้วยังมาขายได้กำไรอีกคำตอบก็คือกระเป๋าแบรนด์เนมนี่แหละค่ะบุ๋มจะลองยกตัวอย่างที่เห็นชัดเจนที่สุดให้ฟังนะคะ กระเป๋าหลุยส์ Neverfull นะคะก็เป็นทรงช้อปปิ้งเนาะใครๆก็น่าจะรู้จักกันดีเนาะเป็นทรงยอดฮิตเลยนะคะตัว Neverfull เนี่ยเมื่อ10 ปีที่แล้วนะคะราคาในช็อปราคาอยู่ที่ประมาณหมื่นปลายๆไม่ถึง 20,000 บาทนะคะผ่านมา10 ปีค่ะราคาตอนนี้มือหนึ่งในช็อปไทยอยู่ที่ประมาณ 50,000 นะคะ คิดดูค่ะเวลาผ่านไป10 ปีกระเป๋าขึ้นราคามา 150% โหรวยยิ่งกว่าซื้อหุ้นอีกนะคะเนี่ย ทีเนี้ยค่ะกระเป๋าใบนี้ใช่ไหมคะมีเพื่อนบุ๋มเนี่ยค่ะซื้อเมื่อ10 ปีที่แล้วราคาไม่ถึง 20,000 ตอนนี้นะคะผ่านมา10 ปีหลังจากที่เขาใช้งานมา10 ปี สภาพกระเป๋าก็ยังคงเดิมนะคะวันก่อนนะคะสามารถขายใบนี้ออกไปได้ในมือสอง ในราคา 22,000 บาทค่ะคิดดูค่ะ10 ปีที่แล้วซื้อมาประมาณหมื่นปลายๆผ่านมา10 ปีหลังจากใช้งานมา10 ปีแล้วขายได้ 22,000 คิดดูสิคะได้กำไรทั้งใช้งานตั้ง10 ปีแถมยังได้กำไรเป็นเงินอีกนี่คือความลับของกระเป๋าแบรนด์เนมที่หลายๆคนยังไม่รู้ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะกระเป๋า Chanel Classic Flap นะคะรุ่นนี้ก็เป็นใบใน wish list ที่สาวๆทุกคนใฝ่ฝันถึงนะคะ ราคาของกระเป๋าแบรนด์เนมคลาสสิกเนี่ยเมื่อประมาณ 25 ปีที่แล้วค่ะราคาอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทนะคะ 25 ปีที่แล้วอยู่ที่ 7,000 บาทปีนี้ปี 2020 ผ่านมา 25 ปีราคาในช็อปตอนนี้อยู่ที่ 120,000 บาทค่ะ เห็นไหมคะ ผ่านมา 25 ปีขึ้นราคามาตั้งกี่พันเปอร์เซ็นต์นะคะ ทีนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆค่ะเมื่อ 10 ปีที่แล้วแล้วกัน กระเป๋าใบนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 90,000 บาทนะคะ Chanel Classic เนาะ ประมาณ 90,000 บาท ตอนนี้ราคามือสองในตลาดที่ขายกันอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาทค่ะ คิดดูค่ะ ผ่านมา 10 ปี ใช้งานมา 10 ปี แถมยังขายได้กำไรได้เงินเป็นหมื่นเลยนะคะ โอ้โห แบบนี้ไม่เรียกกำไรก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรแล้วล่ะค่ะ ยิ่งเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ ช่วงระบาดของโควิดค่ะ เศรษฐกิจย่ำแย่มากๆ ใครๆก็ทำมาค้าขายไม่ได้ แต่ในทางสวนกระแสค่ะ ชาแนลกลับปรับราคาขึ้นค่ะ ขึ้นไม่ใช่น้อยๆนะคะ บางใบนี่ขึ้นมา 20% เลยนะคะ โดย ชาแนล นะคะให้เหตุผลว่าเนื่องจากวัสดุที่ใช้ทำกระเป๋าหายากขึ้น เขาก็เลยต้องขึ้นราคากระเป๋า ถามว่ามีคนไปซื้อไหมคะ ตอบคือมีค่ะ ที่สำคัญคือเยอะมากด้วยนะคะ เพราะว่าทุกๆคนต่างคิดว่าเนี่ย ชาแนล ปรับขึ้นราคาแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเข้าไปซื้อไว้ เพราะว่าปีหน้าเขาก็จะต้องขึ้นราคาอีกแน่นอน ต้องไปรีบมาซื้อเก็งกำไรไว้ แหม โกโก้ชาแนลเนี่ยฉลาดมากๆเลยใช่ไหมคะ นี่เป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมสาวๆบางคนเขาถึงชอบใช้กระเป๋าแบรนด์เนมกันนะคะ เขาไม่ได้โง่อย่างที่เราคิดนะคะ บางคนอาจจะชอบมองว่าเนี่ยคนใช้กระเป๋าแบรนด์เนมมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ต้องโง่ด้วยกระเป๋าบ้าอะไรใบเป็นแสน แต่จริงๆแล้วเขาฉลาดกว่าที่เรารู้เยอะค่ะ ซึ่งทุกอย่างนะคะมันมีเหตุมีผลในตัวเอง ไม่ใช่ว่านึกอยากจะทำกระเป๋าอะไรก็ได้แล้วมาตั้งราคาเป็นแสนนะคะ ทุกอย่างเขามีคุณภาพมีประวัติความเป็นมาและมีเหตุมีผลว่าทำไมเขาถึงทำออกมาแพง ถ้าอยากจะรู้นะคะ ต้องลองไปสัมผัสดู บอกแล้วว่าเข้าแล้วจะออกไม่ได้แน่นอนค่ะ และนี่คือความลับของกระเป๋าแบรนด์เนมที่หลายๆคนก็รู้แล้ว แต่เชื่อว่ายังมีสาวๆอีกจำนวนมากที่ยังไม่รู้ความลับนี้นะคะ แล้วบุ๋มจะพาไปเปิดโลกกระเป๋าแบรนด์เนมเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับความลับของกระเป๋าแบรนด์เนม บางคนนี่เพิ่งรู้ถึงกับอึ้งไปเลยใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะมาเล่าเรื่องราวดีๆของกระเป๋าแบรนด์เนมให้ฟังกันในช่องนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีการรีวิวกระเป๋าให้ดูแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะคะ ที่หลายๆคนสนใจนะคะ ก็ช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ร้านกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองเล็กๆร้านนี้ด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆของกระเป๋าแบรนด์เนมก็กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้ในใจทุกคนด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ